เดี๋ยวโซนแรกของเรานะครับ น้องปั๊มจะพาคุณกวางของเรานะ ไปที่โซนสีชมพูกติกาคือมีสินค้าอยู่ 2 ชิ้นให้คุณหา หาเจอรับสินค้า 2 ชิ้นนี้ไปเลย พร้อมกับรับ gift voucher ชิ้นละ
ครับ
500 บาทด้วย พร้อมไหมจ๊ะ เคยแอบเห็นแอบเดินผ่านไหม ใช่เดี๋ยว
แสดงว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คุณลูกกอล์ฟกับคุณโบกัสของเราจะไปด้วยใช่ไหมนอกจากน้องปั๊มแล้ววันนี้เรามีคุณโบกัสซุปตามาด้วยนะจ๊ะผมต้อนรับคุณโบกัสด้วย นักข่าวจอมแฉของเรานะ <laughs> ไม่รู้จะมาแฉอะไรหรือเปล่าถือบงถือใบด้วยนะวันนี้
ผมไม่มีอะไรนะครับพี่ผมไม่มีอะไร ชีวิตผมเรียบง่ายครับ
โอเคเดี๋ยวส่งน้องปั๊มกับคุณกวางทางด้านล่างเลยครับผมเรียนเชิญเลยจ้า ผมจะจับเวลาคุณก๊อฟพาไปเลยนะครับ5 นาทีถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตครับพี่เปิ้ลจ๋าเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยครับโซนสีเขียวของเราฝั่งนี้
เราต่อไปคุณเปิ้ล
ขวามือของผมบ้างนะจ๊ะ พร้อมหรือยัง
จะวิ่งเลยเหรอครับ
แอบคุณเตรียมวิ่งอย่างเดียวเลยนะ
ผมว่ามันก็หาได้เร็วเหมือนกันนะครับ
นี่เมื่อกี้2 นาทีเองคุณพี่
เมื่อกี้ผมยูให้เขาวิ่งแล้ว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาไปเลยครับใช้เวลาเร็วกว่าทีมเมื่อกี้อีกนะ
เร็วมาก
บนความนี้คุณบอกเขาเป็นเจ้าถิ่นคุณ มาทีละชับเราแบ่งกันด้วยอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาโซนต่อไปครับโซนสีส้มจ้ะ
มีการแบ่งกันด้วย พี่ปลาใช่ไหมพี่ปลา
คุณ พี่ปลานะครับ2 ชิ้นของเราถ้าพร้อมแล้ว ทีมงานเราไปไหนเอ่ยพาไปเลยจ้า
โอ้ย
5 นาที
เร็วมาก
เดี๋ยวนกหวีดเจอแล้ว2 ชิ้นอ่ะแล้วเสื้อล่ะคุณ คุณโบกัสไม่ทิ้งนิสัยเดิมเลยนะคุณ เออาจุ๊บเออาจุ๊บไหม โซนสุดท้ายสีฟ้าของเราฝั่งนี้ใช่ไหมคุณ ถ้าพอโอ้โหเธอบ้านมันมากอย่างรวดเร็วถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอ้โห วันนี้สุดแขกรับเชิญเราแบบ
สั้นแบบนี้ใช่เลย 5 นาทีไม่ต้องรีบ เดี๋ยวแวะกินไอติมก่อนก็ได้
ไปหาเองคนเดียวนะจ๊ะเราจะให้เวลาถึง4 ทุ่ม
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมได้ไปผมก็ใส่ไม่ได้
นึกว่าจะนึกคือโอ้โหของผู้หญิงล้วนๆนะเอาผมมีกับผู้โชคดีทั้ง4ท่านของเราด้วยครบนะครับรับคูปองแทนเงินสดทางด้านห้ลังด้วยถ่ายภาพที่ระทึกกับน้องปั๊มก่อนไหมเชิญน้องปั๊มตรงกลางเลยจ้า
เย
ครับ
ขออนุญาตครับผม
ขออนุญาตครับ ถ่ายภาพที่ระทึกกันไว้ก่อนนะครับผู้โชคดีของเราทั้ง4ท่านของเราในวันนี้นะรับในส่วนของคูปองแทนเงินสดไปด้วยนะชิ้นละ500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับไปช้อปปิ้งกันต่อกับซีซั่นแฟชั่นบอลของเรานะครับ
1 2 3พี่
มีขาใหญ่ด้วยตากล้องของเรา
เอ้ย แรลลี่ที่เอื่อยมาก
ชิลมากกว่าไหมขอบคุณคุณลูกค้าผู้โชคดีทั้ง4ท่านครับผมไปกับทั้ง4ท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ คุ้มเลยนะ เอาคุ้มเลยนะเนี่ย
ถึงตาคุณแล้ว